คำเตือน ห้ามมิให้บุคคลซึ่งมิได้สมัครเป็นสมาชิกของระยองเคเบิลทีวีลักลอบนำสัญญาณภาพและเสียง รายการเคเบิลทีวีเข้าที่พักอาศัยหรือโครงการที่พักอาศัย โดยไม่ได้รับอนุญาตอย่างเด็ดขาด หากระยองเคเบิลทีวีพบ หรือมีบุคคลแจ้งเบาะแสการกระทำดังกล่าว ระยองเคเบิลทีวีจะดำเนินการตามกฎหมายอาญา และจะไม่มีการยอมความใดๆทั้งสิ้น
สวัสดีครับคุณผู้ชม ได้เวลามาติดตามข่าวที่น่าสนใจกันอีกแล้วนะครับ กับในช่วงของสรุปข่าว Hotline News ประจำสัปดาห์ ช่วงนี้นะครับเราไปติดตามข่าวที่น่าสนใจในเมืองระยองของเราในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมากันครับ
เมื่อวันที่ 27 สิงหาคมผู้สื่อข่าวก็ได้รายงานนะครับว่าบรรยากาศของนักท่องเที่ยวที่มาแห่ชมปรากฏการณ์แมงกะพรุนถ้วยหลากสีนับกว่าล้านตัวลอยเหนือผิวน้ำบริเวณท่าเทียบเรือหน้าอ่าวอุทยานเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดจังหวัดระยองโดยมีนักท่องเที่ยวแห่มาชมกันตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่อย่างไม่ขาดสายท่ามกลางฝนที่ตกโปรยปลายลงมาตลอดเวลา ทั้งนี้นักท่องเที่ยวบอกว่าวันนี้โชคดีพบแมงกะพรุนสีเป็นจำนวนมากทั้งที่สายแล้วนะครับซึ่งปกติจะพบเห็นในช่วงเวลาเช้ามืดก่อนเวลา 7 นาฬิกาและก็ช่วงเย็นครับหลังจากพระอาทิตย์ตกดินเท่านั้นทั้งนี้สำหรับปรากฏการณ์แมงกะพรุนถ้วยหลากสีดังกล่าวนะครับจะมีให้เห็นไปจนถึงเดือนกันยายนนี้ครับ
โดยในวันที่ 25 สิงหาคมนี้นะครับ กลุ่มแม่ค้าตลาดแม่แดงเทศบาลนครระยองประมาณ 100 คน ได้พากันเดินทางไปยังศาลากลางจังหวัดระยอง เพื่อร้องเรียนปัญหาความเดือดร้อน และขอรับความช่วยเหลือจากนายธานีสามารถกิจ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง กลุ่มแม่ค้าได้พากันถือป้ายชุมนุม และเรียกร้องขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ให้การช่วยเหลืออยู่บริเวณหน้าสนาม หน้าศาลากลางจังหวัดระยองก่อนจะส่งตัวแทนขึ้นไปพบเจรจากับทางตัวแทนของเทศบาลนครระยอง ภายในห้องประชุมบนศาลากลางจังหวัดระยอง โดยมีนายวราวุฒิปิ่นเงิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานในการหารือเจรจาไกล่เกลี่ยปัญหาดังกล่าว ทั้งนี้กลุ่มแม่ค้ากล่าวว่าเทศบาลนครระยองไม่เคยชี้แจงทำความเข้าใจแก่พวกตน ว่าจะเข้าทำการรื้อถอนเมื่อไหร่และมีการจัดหาพื้นที่รองรับให้พวกตนค้าขายได้ที่ไหนอย่างไรทำให้พวกตนพากันเกิดความไม่มั่นใจ จึงพากันมาร้องขอความช่วยเหลือจากผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง โดยผู้แทนของเทศบาลนครระยองยืนยันที่จะเดินหน้าทำการรื้อถอนตลาดแม่แดง ตามคำพิพากษาศาลปกครองระยอง ในคดีหมายเลขแดงที่ 83/2555 เมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2555 ที่พิพากษาให้เทศบาลนครระยองดำเนินการปรับปรุงแก้ไขตลาดสดเทศบาล 4 หรือตลาดแม่แดงให้ถูกสุขลักษณะและอนามัย เพื่อแก้ไขปัญหาความสกรปรก ปัญหากลิ่นเหม็น หลังคาผุพัง ทางเดินภายในตลาดแตกร้าว เป็นหลุมบ่อ ท่อระบายน้ำตัน มีน้ำขังบนทางเดิน และจัดการเดินสายไฟภายในตลาดให้มีความปลอดภัย พร้อมทั้งทำการปิดถนนสุวรรณศิลป์ซึ่งเป็นถนนผ่ากลางตลาดแม่แดง เพื่อให้สัญจรไปมา อย่างไรก็ดีนะครับ จากการหารือครั้งนี้ ตัวแทนของกลุ่มแม่ค้ายินดีจะให้เทศบาลนครระยองเข้าดำเนินการรื้อถอน แต่ในช่วงเวลาที่ทำการรื้อถอนนั้น จะต้องให้แม่ค้าสามารถค้าขายได้ พร้อมทั้งเมื่อดำเนินการปรับปรุงแล้วเสร็จ จะต้องให้แม่ค้าที่ค้าขายอยู่เดิม มีสิทธิ์เข้าไปค้าขายได้เหมือนเดิม โดยทางเทศบาลนครระยองได้เปิดให้กลุ่มแม่ค้าได้ไปลงทะเบียนแจ้งชื่อ เพื่อขอสิทธิ์จับจองเข้าทำการค้าขายแล้ว มีทั้งสิ้นด้วยกัน 184 รายด้วยกัน สำหรับตลาดแม่แดงถือเป็นตลาดสดเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครระยอง เป็นตลาดสดที่มีผู้นิยมไปจับจ่ายหาซื้ออาหารกันหนาแน่นอีกตลาดหนึ่ง โดยได้เปิดดำเนินการมาแล้วกว่า 30 ปีด้วยกัน
เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม เวลา 10:30 น.ที่ผ่านมา นายสังเวิร์น ทวดห้อย ประธานเครือข่ายชาวสวนยาง ระดับจังหวัดระยอง พร้อมด้วยสมาชิกอีกจำนวนกว่า 5 คนครับ ได้เข้ายื่นหนังสือต่อนายธานีสามารถกิจผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดระยองครับ เพื่อเรียกร้องให้ทางจังหวัดเร่งในการช่วยเหลือชาวสวนยางพาราในจังหวัดระยอง หลังจากที่ปัจจุบันครับราคาน้ำยางสดเหลือเพียงกิโลกรัมละ 44 บาท ซึ่งเป็นราคาที่ตกต่ำในรอบหลายปีที่ผ่านมา จนชาวสวนยางไม่อาจจะทำสวนยางต่อไปได้ เนื่องจากต้นทุนจะอยู่ที่ราคา 60 กว่าบาท โดยนายธานีสามารถกิจผู้ว่าราชการจังหวัดระยองก็ได้เปิดเผย หลังรับหนังสือว่าจะมีการส่งเรื่องให้กับคสช.ทราบ ขอให้ชาวสวนยางระยองหนักแน่นและเข้มแข็งไว้ อยู่อย่างเศรษฐกิจพอเพียง เพราะขณะนี้ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องกำลังดำเนินการในการแก้ไข และขอให้ชาวสวนยางพาราทำน้ำยางให้มีคุณภาพและหันมาทำยางแผ่น เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้มากขึ้น เนื่องจากตลาดยังให้ความต้องการ และมีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ 55 บาท และจะส่งเรื่องให้กับคสช.ทราบเพื่อดำเนินการในการแก้ไขอย่างเร่งด่วนต่อไปครับ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 27 สิงหาคม 2557 ณ โรงแรมโกลเด้นซิตี้ จังหวัดระยอง นายศักดาพันกล้ารองอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ พัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ Eco Industrial Town ประจำปีงบประมาณ 2557 จังหวัดระยองและจังหวัดปราจีนบุรี โดยมีนายวราวุฒิปิ่นเงินรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง กล่าวต้อนรับคณะและร่วมเป็นเกียรติร่วมในพิธีมอบตราสัญลักษณ์อุตสาหกรรมเชิงนิเวศให้กับผู้บริหารของพื้นที่เป้าหมายจังหวัดระยอง นายศักดาพันกล้ารองอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมได้กล่าวถึงการดำเนินการโครงการในพื้นที่จังหวัดระยอง ประกอบด้วย 3 พื้นที่ได้แก่ 1. เขตประกอบการอุตสาหกรรม IRPC จังหวัดระยอง 2. เขตประกอบการอุตสาหกรรมเหมราชระยอง จังหวัดระยอง 3. ชุมชนอุตสาหกรรม IPP จังหวัดระยอง ซึ่งเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าจังหวัดระยองเป็นจังหวัดที่มีโรงงานอุตสาหกรรมตั้งอยู่มากกว่า 2,000 โรงงาน มีนิคมอุตสาหกรรมเขตประกอบการอุตสาหกรรมและพื้นที่อุตสาหกรรมอื่นๆ รวมกว่า 20 แห่ง ผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดเกือบ 8 แสนล้านบาท โดยมาจากสาขาของการผลิตด้านอุตสาหกรรมกว่าร้อยละ 85 นำรายได้เข้าประเทศมากกว่า 120,000 ล้านบาท จะเห็นได้ว่าภาคอุตสาหกรรมของจังหวัดระยองเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจระดับมหภาคของประเทศ แต่มีบางส่วนที่ยังคงก่อให้เกิดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมและสังคม ประชาชนในพื้นที่ยังขาดความสัมพันธ์อันดีและขาดความไม่ไว้วางใจกับผู้ประกอบการ จนส่งผลต่อภาพลักษณ์และภาคอุตสาหกรรมโดยรวม จึงทำให้จังหวัดระยองเป็นเป้าหมายที่สำคัญของกรมโรงงานอุตสาหกรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่จะต้องร่วมมือพัฒนาภาคอุตสาหกรรมเข้าสู่การเป็นเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ ซึ่งจะเป็นแนวทางทำให้ภาคอุตสาหกรรมและภาคชุมชนสามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างปกติสุข และพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้สามารถแข่งขันกับตลาดโลกได้อย่างยั่งยืนครับ
ประเทศเนี่ยมอบหมายให้กรมโรงงานให้กระทรวงอุตสาหกรรมโดยกรมโรงงานอุตสาหกรรมมาดำเนินการ จัดดำเนินการโครงการ Eco Industry Town นะครับ ซึ่งกรมโรงงานได้ดำเนินการมา ตั้งแต่ปี 2553 มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ในการที่พัฒนามาลงในพื้นที่ของจังหวัดระยองจังหวัดปราจีนเนื่องจากว่าเป็นที่รู้กันว่าในจังหวัดของระยองเนี่ยมีอุตสาหกรรมที่หนาแน่นซึ่งอาจจะมี ก็รู้ว่ามี บางครั้งอาจจะมีสิ่งแวดล้อมมีกระทบกระเทือนในชุมชนที่ใกล้เคียงกันเพราะความเติบโตทางอุตสาหกรรมเติบโตทางชุมชนเกิดขึ้นมาเนี่ยจึงเป็นเป้าหมายหลักที่กรมโรงงานที่จะลงมาปราจีนก็เหมือนกันซึ่งมีเขตประกอบการหนาแน่นเริ่มหนาแน่นขึ้นมา เป็นตามตัวมาเป็นการขยับขยายขึ้นมานะ จึงได้ดำเนินการลงพื้นที่มา ดูว่าสามารถดำเนินการให้ประชาชนกับโรงงานเนี่ยอยู่ร่วมกัน ได้อย่างมีความสุขหรือเปล่านะ
โดยวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมา นายชลทิศ สุรัสวดี อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ได้ลงพื้นที่จังหวัดระยอง นำกำลังเข้าปฏิบัติการ ทวงคืนผืนป่าชายเลน ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าเลนประแส และป่าพังราช ตำบลเนินค้อ อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ซึ่งได้ถูกกลุ่มนายทุนบุกรุก ยึดครองกว่า 2,000 ไร่ โดยอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ได้เดินทางไปยังสถานีพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ 1 จังหวัดระยอง เพื่อหารือวางแผนจัดกำลังเข้าตรวจสอบพื้นที่ป่าชายเลนที่ถูกบุกรุก ก่อนจะนำกำลังเจ้าหน้าที่ป่าไม้ DSI ตำรวจท้องที่ ทหารเรือ ฝ่ายปกครอง กำนัน ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ เข้าปฏิบัติการทวงคืนป่าชายเลนที่ถูกบุกรุกจากกลุ่มนายทุน อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเปิดเผยว่าสำหรับการบุกรุกพื้นที่ป่าชายเลน ในบริเวณป่าสงวนแห่งชาติ ป่าเลนประแส และป่าพังราช ตำบลเนินค้อ อำเภอแกลง จังหวัดระยอง จากการตรวจสอบของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ซึ่งร่วมกับกรมสอบสวนคดีพิเศษ พบว่ามีพื้นที่ถูกบุกรุกถึง 2,000 ไร่ แบ่งเป็น 3 แปลงขนาดใหญ่ แปลงที่ 1 มีเนื้อที่ประมาณ 300 ไร่ แปลงที่ 2 ประมาณ 200 ไร่ และแปลงที่ 3 ประมาณ 1,500 ไร่ ทั้งนี้นะครับ แปลงที่ 3 นั้น จากการตรวจสอบยังพบว่าเป็นพื้นที่มีเอกสารสิทธิ์กว่า 300 ไร่ด้วยกัน ซึ่งจากการลงพื้นที่ตรวจสอบพื้นที่ป่าเลนครั้งนี้ พบว่าพื้นที่บุกรุกเกือบทั้งหมดได้ทำเป็นนากุ้ง ที่เหลือจะมีการปลูกสร้างเป็นอาคารบ้านเรือนที่พักอาศัย โดยเบื้องต้นอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้มอบหมายให้กับเจ้าหน้าที่จากสถานีพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ 1 ระยอง ซึ่งเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบ เข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรแกลง เจ้าของท้องที่เกิดเหตุ เพื่อดำเนินคดีกับผู้บุกรุกต่อไป อย่างไรก็ดีนะครับสำหรับการปฏิบัติการทวงคืนผืนป่าชายเลนครั้งนี้ เป็นการประเดิมแผนปฏิบัติการ พร้อมทั้งเปิดตัวชุดเฉพาะกิจฉลามขาวของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ในการเข้าปฏิบัติการทวงคืนป่าชายเลน จากกลุ่มนายทุนและผู้บุกรุกอีกด้วย และทั้งหมดนี้คือข่าวที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยทีมข่าว RY Cable TV ของเรานะครับสำหรับช่วงนี้จบข่าวแล้ว แต่ว่ารายการต่อไปนะครับก็ยังคงมีสิ่งที่น่าสนใจให้ได้ติดตามกันต่อสำหรับตอนนี้นะครับ ผมวรพจน์นาคสกุลและทีมข่าว RY Cable TV ทุกคนต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ